สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอาทิตยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับรายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนในวันนี้นะคะได้นำตัวอย่างคดีปกครองที่น่าสนใจและเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันค่ะโดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออค่ะพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา พูดคุยกันเกี่ยวกับอาอาชีพในฝันของใครหลายๆคนนะคะว่าอยากจะประกอบอาชีพนี้เหลือเกินก็คือจะได้เป็นชายในเครื่องแบบก็คืออาชีพข้าราชการตำรวจนะคะ เราก็จะมาศึกษากันว่าอะไรที่เป็นกรณีที่เป็นผู้มีความประพฤติเสื่อมเสียนะคะ ค่ะ ในคดีนี้นะคะคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อสองศูนย์เก้าเก้าทับสองห้าห้าเก้า มีสาระสำคัญว่านะคะ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคมีคำสั่งให้ตำรวจออกจากราชการ เนื่องจากมีประวัติต้องหาคดีอาญาในความผิดฐานปล้นทรัพย์ และพยายามฆ่าเจ้าทรัพย์โดยมีอาวุธปืน ซึ่งความผิดฐานดังกล่าว มีโทษทางอาญาที่รุนแรง ทั้งยังส่งผลกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพในชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของผู้อื่น ซึ่งไม่ใช่พฤติการอันดีงามที่วิญญูชนทั่วไปพึงกระทำ จึงไม่เหมาะสมสำหรับผู้ที่จะเข้ารับราชการตำรวจ ซึ่งมีหน้าที่และความรับผิดชอบในฐานะผู้รักษากฎหมาย และความสงบเรียบร้อยของสังคม อันจำเป็นต้องอาศัยบุคลากรที่มีประวัติเป็นผู้ประพฤติตนอยู่ภายใต้กฎหมายแม้ตำรวจผู้นี้จะพ้นโทษและได้รับการล้างมลทินแล้ว ก็ไม่ได้มีผลเป็นการลบล้างความผิดที่เกิดขึ้นแล้วแต่อย่างใด กรณีถือว่าเป็นผู้ประพฤติเสื่อมเสียหรือบกพร่องในศีลธรรมอันดี อันเป็นลักษณะต้องห้ามของการเป็นข้าราชการตำรวจตามมาตรา สี่สิบแปด วงเล็บ หก แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พศ สองห้าสี่เจ็ด ประกอบข้อสองของกฎกตร ว่าด้วยคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของการเป็นข้าราชการตำรวจ พศ สองห้าสี่เจ็ด คำสั่งลงโทษให้ออกจากราชการเพราะเหตุดังกล่าว จึงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งในคดีนี้นะคะ หลักกฎหมายและบรรทัดฐานที่เกี่ยวข้องก็คือ หนึ่ง แม้พฤติการการเป็นผู้ประพฤติเสื่อมเสียหรือบกพร่องในศีลธรรมอันดี จะเกิดขึ้นก่อนการเข้ารับราชการตำรวจ แต่ก็ถือว่าเป็นลักษณะต้องห้ามประการหนึ่ง ที่ผู้มีอำนาจวินิจฉัยคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้ารับราชการตำรวจ มีอำนาจสั่งให้ออกจากราชการ เพราะเหตุดังกล่าวได้ ตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พศ สอง ห้าสี่เจ็ด ประกอบกับกฎกตรว่าด้วยคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของการเป็นข้าราชการตำรวจ พศสองห้าสี่เจ็ด สอง ข้าราชการตำรวจถือเป็นเจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาขั้นต้น จึงจำเป็นต้องอาศัยบุคลากรที่มีประวัติเป็นผู้ประพฤติและปฏิบัติตนอยู่ภายใต้กฎหมายและบรรทัดฐานของสังคม การกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาในฐานที่มีโทษทางอาญาที่รุนแรง และเป็นการกระทำที่ส่งผลกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพในชีวิต ร่างกายตลอดจนทรัพย์สินของบุคคลอื่น จึงถือเป็นผู้ประพฤติเสื่อมเสีย หรือบกพร่องในศีลธรรมอันดี ซึ่งเป็นลักษณะต้องห้ามประการหนึ่งของการเป็นข้าราชการตำรวจ สาม การล้างมลทินถือเป็นการลบล้างโทษที่เคยถูกลงโทษหรือได้รับมาแล้วเท่านั้น มิได้มีผลลบล้างการกระทำความผิดหรือพฤติการต่างๆที่ได้เคยกระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายมาแล้วแต่อย่างใด พระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พศสองห้าสี่เจ็ด มาตรา เก้าสิบสี่ บัญญัติว่าผู้ใดได้รับบรรจุเข้าเป็นข้าราชการตำรวจ หากภายหลังปรากฏว่าขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม ตามมาตรา สี่สิบแปด หรือขาดคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ตามมาตรา สี่สิบแปด ตั้งแต่ก่อนได้รับการบรรจุ ให้ผู้มีอำนาจตามมาตรา เจ็ดสิบสอง สั่งให้ออกจากราชการ แต่ทั้งนี้ไม่กระทบกระเทือนถึงการใดที่ผู้นั้นได้ปฏิบัติไปตามอำนาจหน้าที่ และการรับเงินเดือนหรือผลประโยชน์อื่นใดที่ได้รับจากทางราชการ ก่อนมีคำสั่งให้ออกนั้น และถ้าการเข้ารับราชการเป็นไปโดยสุจริตแล้ว ให้ถือว่าเป็นการสั่งให้ออกเพื่อรับบำเหน็จบำนาญ เหตุทดแทนตามกฎหมายว่าด้วยบำเหน็จบำนาญข้าราชการ โดยมาตรา สี่สิบแปด วงเล็บ หก แห่งพระราชบัญญัติเดียวกัน ประกอบกับข้อ สอง วรรคหนึ่ง ของกฎกตลว่าด้วยคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของการเป็นข้าราชการตำรวจ พศสองห้าสี่เจ็ด ได้กำหนดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของการบรรจุบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการตำรวจไว้ดังต่อไปนี้ วงเล็บสอง ไม่เป็นผู้ประพฤติเสื่อมเสียหรือบกพร่องในศีลธรรมอันดี วงเล็บสี่ ไม่เป็นผู้เคยต้องรับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก เว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่กระทำโดยประมาท หรือความผิดลหุโทษ จากบทบัญญัติตามข้อสองวรรคหนึ่งวงเล็บสองของกฎกตรข้างต้นนั้น อาจเป็นปัญหาในการวินิจฉัยว่าพฤติการอย่างไรถือว่าไม่เป็นผู้ประพฤติเสื่อมเสียหรือบกพร่องในศีลธรรมอันดี เช่น พฤติการหรือการกระทำอันเป็นความผิดตามกฎหมายอาญาในฐานความผิดที่เกี่ยวกับชีวิตร่างกาย และทรัพย์สินของผู้อื่น อันเป็นความผิดในข้อหาที่ร้ายแรง หากต่อมาผู้กระทำความผิดถูกดำเนินคดีและได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุด และภายหลังจากพ้นโทษแล้ว ได้มีการตรากฎหมายล้างมลทินในวโรกาสต่างๆ จะถือว่าเป็นผู้ประพฤติเสื่อมเสียหรือบกพร่องในศีลธรรมอันดี อันจะส่งผลทำให้บุคคลดังกล่าวเป็นผู้มีลักษณะต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งเป็นข้าราชการตำรวจตามข้อสองวรรคหนึ่งของกฎกตลหรือไม่ อุทาหรณ์จากคดีปกครองเรื่องนี้นะคะ มีมูลคดีเกิดจากเหตุข้างต้น และถือเป็นตัวอย่างของการกระทำที่ถือว่าเป็นผู้ประพฤติเสื่อมเสีย หรือบกพร่องในศีลธรรมอันดี ที่จะทำให้ผู้มีอำนาจหน้าที่ หรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือผู้ประสงค์จะสมัครเข้ารับราชการตำรวจ จะได้มีแนวทางในการวินิจฉัย หรือตระหนักในการประพฤติตน หรือดำรงชีวิตไม่ให้เกิดความผิดพลาดเหตุของคดีเกิดจากผู้ฟ้องคดีได้สมัครสอบแข่งขันตามประกาศตำรวจภูธรภาค เรื่องรับสมัครและสอบแข่งขันบุคคลภายนอก ผู้มีวุฒิปริญญาตรีเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวน พศสองห้าห้าสอง โดยผู้ฟ้องคดีเป็นผู้สอบได้ลำดับที่ห้าสิบและผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งซึ่งได้แก่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคได้มีคำสั่งแต่งตั้งผู้ฟ้องคดีให้มียศสิบตำรวจตรี ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปราม ต่อมามีการตรวจสอบประวัติการต้องหาคดีอาญาพบว่าผู้ฟ้องคดีมีประวัติต้องหาคดีอาญาในความผิดฐานปล้นทรัพย์และพยายามฆ่าเจ้าทรัพย์โดยมีอาวุธปืนซึ่งศาลจังหวัดได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุก สามสิบสี่ ปี แปด เดือน โดยพ้นโทษเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าสี่เจ็ด ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งจึงมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของการเป็นข้าราชการตำรวจ ซึ่งคณะกรรมการเห็นว่าผู้ฟ้องคดีเป็นผู้ที่เคยถูกลงโทษจำคุกมาก่อน และเป็นผู้ประพฤติเสื่อมเสียหรือบกพร่องในศีลธรรมอันดี มีลักษณะต้องห้ามของการเป็นข้าราชการตำรวจ ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งจึงมีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการ ผู้ฟ้องคดีอุทธรณ์คำสั่ง แต่คณะอนุกรรมการ คณะกรรมการข้าราชการตำรวจ เกี่ยวกับการอุทธรณ์ทำการแทนผู้ถูกฟ้องคดีที่สอง ซึ่งได้แก่คณะกรรมการข้าราชการตำรวจ มีมติยกอุทธรณ์ ผู้ฟ้องคดีจึงนำคดีมาฟ้อง เพื่อขอให้ศาลปกครองมีคำพิพากษา เพิกถอนคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งและมติยกอุทธรณ์ของผู้ถูกฟ้องคดีที่สอง คำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งที่ให้ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการเพราะเหตุเป็นผู้ประพฤติเสื่อมเสียหรือบกพร่องในศีลธรรมอันดีชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ และหากปรากฏข้อเท็จจริงว่าได้มีพระราชบัญญัติล้างมลทินในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา พศ สองห้าห้าศูนย์ ให้ล้างมลทินแก่บรรดาผู้ต้องโทษและผู้ฟ้องคดีได้รับการล้างมลทินด้วยจะยังถือว่าการเป็นผู้มีความประพฤติเสื่อมเสียหรือบกพร่องในศีลธรรมอันดีหมดสิ้นไปด้วยหรือไม่ คดีนี้นะคะศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าเมื่อบทบัญญัติมาตรา สี่สิบแปด วงเล็บ หก แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พศ สองห้าสี่เจ็ด ประกอบกับข้อ สอง วรรคหนึ่ง วงเล็บ สอง ของกฎกตร.ว่าด้วยคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของการเป็นข้าราชการตำรวจ พศ สองห้าสี่เจ็ด มิได้บัญญัติความหมายไว้ชัดเจนว่าการกระทำเช่นไรที่จะถือเป็นการประพฤติเสื่อมเสียหรือบกพร่องในศีลธรรมอันดีจึงเป็นกรณีที่กฎหมายให้อำนาจดุลพินิจแก่ฝ่ายปกครองในการที่จะใช้ดุลพินิจวินิจฉัยว่าการกระทำใดจะถือว่าเป็นผู้ประพฤติเสื่อมเสียหรือบกพร่องในศีลธรรมอันดีซึ่งจะต้องพิจารณาจากข้อเท็จจริงเป็นรายกรณีโดยคำนึงถึงว่าการกระทำหรือพฤติการนั้นๆวิญญูชนทั่วไปพึงกระทำหรือไม่ สอดคล้องกับบรรทัดฐานของสังคมหรือไม่ ตลอดจนมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของการเป็นข้าราชการตำรวจหรือไม่ประกอบด้วย เมื่อผู้ฟ้องคดีได้เคยถูกศาลจังหวัดพิพากษาว่าได้กระทำความผิดฐานปล้นทรัพย์และฐานพยายามฆ่าจริง ซึ่งความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานดังกล่าวมีโทษทางอาญาที่รุนแรงทั้งยังเป็นการกระทำที่ส่งผลกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพในชีวิตและร่างกายตลอดจนทรัพย์สินของบุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่พฤติการอันดีงามที่วิญญูชนทั่วไปพึงกระทำและเป็นการกระทำที่สังคมไม่อาจยอมรับขัดต่อบรรทัดฐานของสังคมประกอบกับการกระทำความผิดดังกล่าวไม่เหมาะสมสำหรับผู้ที่จะเข้ารับราชการเป็นตำรวจเนื่องจากข้าราชการตำรวจถือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีหน้าที่และความรับผิดชอบในฐานะผู้รักษากฎหมายและความสงบเรียบร้อยของสังคม อันเป็นเจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาขั้นต้น จึงจำเป็นต้องอาศัยบุคลากรที่มีประวัติเป็นผู้ประพฤติและปฏิบัติตนอยู่ภายใต้กฎหมายและบรรทัดฐานของสังคม เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความศรัทธาแก่ประชาชน แม้ขณะกระทำความผิด ผู้ฟ้องคดีจะยังไม่บรรลุนิติภาวะก็ตาม แต่ก็อยู่ในช่วงอายุที่พึงมีวุฒิภาวะ สามารถแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ กรณีจึงฟังได้ว่าผู้ฟ้องคดีเป็นผู้ที่ประพฤติเสื่อมเสีย หรือบกพร่องในศีลธรรมอันดี ทำให้มีลักษณะต้องห้าม ตามข้อสองวรรคหนึ่งวงเล็บสองของกฎกตร ว่าด้วยคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของการเป็นข้าราชการตำรวจ พศสองห้าสี่เจ็ด ส่วนการที่ผู้ฟ้องคดีได้รับประโยชน์จากพระราชบัญญัติล้างมลทินในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา พศสองห้าห้าศูนย์ นั้น สามารถรับฟังได้หรือไม่ ศาลปกครองสูงสุดนะคะ ได้วินิจฉัยในประเด็นนี้ว่าการออกคำสั่งลงโทษให้ข้าราชการออกจากราชการ เป็นมาตรการในการรักษาระเบียบวินัยของทางราชการ เพื่อให้การปฏิบัติราชการเป็นไปโดยมีประสิทธิภาพ อันมีลักษณะแตกต่างจากการลงโทษผู้กระทำความผิดในคดีอาญา ตามประมวลกฎหมายอาญา ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการรักษาความสงบเรียบร้อยของส่วนรวม การที่ผู้ฟ้องคดีนะคะ ถูกศาลจังหวัดตัดสินลงโทษจำคุก และได้รับการล้างมลทินโดยผลของพระราชบัญญัติล้างมลทิน แต่อย่างไรก็ตาม แม้การล้างมลทินจะถือว่าผู้ฟ้องคดีไม่ได้เคยถูกลงโทษในความผิดในคดีอาญา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ฟ้องคดีไม่เคยกระทำความผิด หรือได้รับการลบล้างการกระทำความผิดแต่อย่างใดการกระทำที่เป็นเหตุให้ผู้ฟ้องคดีถูกลงโทษในทางอาญาจึงยังคงอยู่ และหาทำให้ความเป็นผู้มีคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม ของการเป็นข้าราชการตำรวจตามข้อสองวรรคหนึ่งวงเล็บสองของกฎกตรของผู้ฟ้องคดีหมดสิ้นไปไม่เมื่อคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งที่ให้ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย มติของคณะอนุกรรมการข้าราชการตำรวจเกี่ยวกับการอุทธรณ์ทำการแทนผู้ถูกฟ้องคดีที่สองที่ยกอุทธรณ์จึงชอบด้วยกฎหมายด้วยเช่นกัน พิพากษายกฟ้อง ซึ่งคดีนี้นะคะเป็นไปตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ อ สองศูนย์เก้าเก้าทับสอง ห้าห้าเก้า คดีนี้ถือเป็นบรรทัดฐานที่ดีสำหรับผู้ที่มีอำนาจวินิจฉัยคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามของการเป็นข้าราชการตำรวจ ผู้ที่รับราชการตำรวจ ตลอดจนผู้ที่จะสมัครเข้ารับราชการตำรวจว่า แม้พฤติการการเป็นผู้ประพฤติเสื่อมเสียหรือบกพร่องในศีลธรรมอันดี จะเกิดขึ้นก่อนการเข้ารับราชการตำรวจ แต่ก็ถือเป็นลักษณะต้องห้ามประการหนึ่งของการเป็นข้าราชการตำรวจ ที่ผู้มีอำนาจจะมีคำสั่งให้บุคคลดังกล่าวออกจากราชการได้ ทั้งนี้เนื่องจากข้าราชการตำรวจถือเป็นต้นทางของกระบวนการยุติธรรมทางอาญา ซึ่งมีหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง ป้องกันและปราบปรามผู้กระทำความผิด จึงไม่ควรกระทำการใดๆ อันเป็นการผิดกฎหมายเสียเอง แต่ต้องตระหนักและประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย ทั้งในช่วงก่อนและหลังการเข้ารับราชการ ดำรงตนและรักษาเกียรติศักดิ์ของตำแหน่งหน้าที่ราชการ ซึ่งการมีประวัติที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดอาญา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในข้อหาที่เป็นความผิดร้ายแรงและมีโทษหนัก ดังเช่นความผิดเกี่ยวกับชีวิต ร่างกาย และทรัพย์สินของผู้อื่นนั้น เป็นกรณีหนึ่งที่ถือว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ประพฤติเสื่อมเสียหรือบกพร่องในศีลธรรมอันดี ที่ผู้มีอำนาจวินิจฉัยคุณสมบัติของผู้จะเข้ารับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจ สามารถวินิจฉัยตัดสิทธิ์หรือให้ออกจากตำแหน่งเพราะเหตุดังกล่าวได้ แม้ภายหลังการกระทำความผิดและพ้นโทษแล้ว จะได้รับการล้างมลทินในวโรกาสต่างๆ ก็ไม่มีผลทำให้บุคคลนั้นกลายเป็นผู้มีคุณสมบัติหรือไม่มีลักษณะต้องห้ามของการเป็นข้าราชการตำรวจไปได้ เพราะการล้างมลทินถือเป็นการลบล้างโทษที่เคยได้รับเท่านั้น มิได้มีผลเป็นการลบล้างการกระทำความผิดหรือพฤติการต่างๆที่ได้เคยกระทำมาแล้วแต่อย่างใดค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออค่ะพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากการวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครองสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนหนึ่งสามห้าห้าหรือสายตรง ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ถึง เก้า และอีกหนึ่งช่องทางค่ะเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกสำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ